สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
ในราชสำนักจักรพรรดิลึกลับที่สุดสองคนคือจักรพรรดิปีศาจคิตตันและจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง แม้ว่าจะมีตำนานเกี่ยวกับจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง แต่พวกเขาก็ได้ยินเพียงไม่กี่ครั้งและส่วนใหญ่แล้วพวกเขาทำให้ผู้คนรู้สึกคลุมเครือและรู้สึกไม่จริง พวกเขาเกรงว่าจะมีเพียงจักรพรรดิจี้หยินเท่านั้นที่จะเข้าใจเขาอย่างลึกซึ้ง และความสามารถของจักรพรรดิปีศาจคิตตันนั้นยิ่งคาดเดาได้ยากกว่า และแทบจะไม่มีขีดจำกัดสำหรับการจำลองอันทรงพลัง จักรพรรดิปีศาจคิตตันไม่เคยฆ่าจักรพรรดิคนใด แต่จักรพรรดิเกือบทั้งหมดก็ถูกเธอเอาชนะและไม่มีใครรู้ว่าขีดจำกัดที่แท้จริงอยู่ที่ไหนและความแข็งแกร่งของเธอยังได้รับการยืนยันโดยเสาจักรพรรดิหกร้อยเมตรหลังจากที่เธอเสียชีวิตใครบ้างที่อยากจะไม่ได้รับการพัฒนาจากเสาจักรพรรดิคิตตัน หากเขาสามารถได้รับความสามารถในการจำลองนี้เขาจะมีพลังเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนและจะกลายเป็นผู้ดำรงอยู่ในระดับสูงสุดในบรรดาจักรพรรดิอย่างแน่นอน แต่เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองนั้นไม่รวมอยู่ในรายชื่อนี้แน่นอน เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองนั้นไม่เก่งเรื่องการต่อสู้ทุกคนรู้ดีว่าแม้ว่าจักรพรรดิทูตวิญญาณคิงคองวชิระจะต้องตายพวกเขาจะไม่เปลี่ยนทัศนคติของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะเห็นด้วยตาของพวกเขาเองว่าร่างของจักรพรรดิทูตวิญญาณคิงคองวชิระนั้นถูกระเบิดแต่ในความคิดของพวกเขาบรรพบุรุษต้นไม้นั้นต้องเป็นผู้มอบพลังชีวิตให้กับจักรพรรดิทูตวิญญาณคิงคองวชิระมากเกินไป และเขาไม่สามารถทนได้จึงได้ตายลงไป เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองนั้นเก่งเรื่องพลังชีวิต แล้วจะยังไงถ้ามีความสามารถในการคัดลอกอีกอันหนึ่งพลังชีวิตสามารถสนับสนุนความสามารถในการคัดลอกได้หรือไม่ นี่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากจักรพรรดิปีศาจคริสตัลดั้งเดิมแต่ถึงกระนั้นก็ตาม มันก็ไม่ส่งผลต่อความชื่นชมที่พวกเขามีต่อถังซานในเวลานี้ร่างของถังซานลงสู่เสาจักรพรรดิคริสตัลหัวใจของถังซานสงบลงอย่างกระทันหันด้วยจักรพรรดิจำนวนมากที่รวมตัวกันพูดตามตรงหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความกลัวและเฝ้าระวัง ด้วยระดับการฝึกฝนปัจจุบันของเขาสถานการณ์ตรงหน้าเขาเป็นเพียงตำนานเล็กน้อยสำหรับเขาและเขาไม่สามารถวิ่งหนีได้ดังนั้นเขาจึงระมัดระวังมากในการตัดสินใจในเวลานี้การอนุมัติของเสาจักรพรรดิถือเป็นการแสดงตัวตนที่ดีที่สุดของเขาอย่างไม่ต้องสงสัยคริสตัลภายในร่างกายของเขาได้กลายมาเป็นผนึกสายเลือด ส่งกลิ่นอายอันร้อนแรงถังซานรู้สึกแล้วว่าร่างกายของเขาดูเหมือนจะเชื่อมต่อ กับเสาจักรพรรดิคริสตัลด้านล่างของเขามีการโต้ตอบพลังงานระหว่างผนึกสายเลือดคริสตัล กับเสาจักรพรรดิเดิมทีนี่คือเสาจักรพรรดิคริสตัลของจักรพรรดิปีศาจคริสตัลและจริงๆกำลังได้รับพลังที่เธอเคยมีมา ท่านพ่อมาเถอะ หลังจากได้รับการเรียกจากจริงๆจิตสำนึกของถังซานก็ถูกดูดเข้าไป ถังซานรู้สึกเพียงว่าเจตจำนงทางจิตวิญญาณของเขาถูกควบแน่นและสิ่งรอบข้างก็กลายเป็นโลกที่เจิดจ้าอย่างไม่มีใครเทียบได้ เหมือนกับตอนที่เขาปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์คริสตัลใต้เท้าของเขามีพื้นดินใสราวกับคริสตัล ล้อมรอบไปด้วยแสงเจิดจ้าดวงตาและจริงๆก็ยืนอยู่ตรงหน้าซึ่งเธอมีความงดงามอย่างมาก ในขณะนี้ดวงตาของจริงๆเปล่งประกายด้วยความคิดถึงเมื่อมองดูทิวทัศน์โดยรอบเธอก็ดูเศร้าเล็กน้อยอยู่ชั่วขณะหนึ่งถังซานไม่ได้พูดอะไรเพียงแต่มองดูเธออย่างเงียบๆหากข้าฉีดพลังชีวิตของต้นไม้บรรพบุรุษเข้าไปในตัวเจ้าบวกกับพลังแห่งความโกลาหล มันจะช่วยให้เจ้าฟื้นคืนชีพได้อย่างแท้จริงหรือไม่ถังซานพูด จริงๆพยักหน้าและกล่าวว่าเป็นไปได้ท้ายสุดแล้วความสามารถโดยกำเนิดดั้งเดิมของข้าก็คือการคัดลอกมันเหมือนกับว่าข้าคัดลอกความทรงจำและทุกอย่างของข้าและได้เกิดใหม่เคียงข้างท่าน ข้าได้เกิดใหม่แล้วมันเป็นเพียงการพึ่งพาร่างกายของท่าน หากท่านเต็มใจที่จะช่วยข้าด้วยพลังแห่งความโกลาหล ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่จะฟื้นคืนชีพได้อย่างแท้จริง และข้าน่าจะสามารถฟื้นคืนความแข็งแกร่งดั้งเดิมของข้าได้ในไม่ช้าแต่ก่อนที่ถังซานจะได้พูดเธอก็พูดต่อไปแล้วว่า แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ข้าต้องการแล้วการฟื้นคืนชีพขึ้นมาจะได้อะไรล่ะ อีก สามพัน ปีข้าจะมีอายุ สามพัน ปีงั้นเหรอข้าก็ไม่สามารถกำจัดพันธนาการของมิติแห่งนี้ได้อยู่ดีและไม่สามารถกำจัดการกัดกร่อนของกาลเวลาที่ไร้ความปราณีได้ดังนั้นข้าจึงตัดสินใจแล้วว่าจะไปกับท่านและแน่นอนว่าข้าจะอยู่กับท่านเสมอท่านพ่อข้าต้องพึ่งพาท่านอยู่เสมอเมื่อเธอพูดประโยคสุดท้ายรอยยิ้มก็กลับมาปรากฏบนใบหน้าของเธออีกครั้ง ถังซานยิ้มและพูดว่าข้าเชื่อว่าเจ้าเลือกทางที่ถูกแล้ว ข้าก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันมาเถอะท่านพ่อ ท่านเตรียมตัวที่จะรับการชำระล้างจากเสาจักรพรรดิของข้าได้เลย จริงๆพูดด้วยรอยยิ้ม ถังซานกล่าวด้วยความประหลาดใจว่า มันจะดีกว่าไหมถ้าได้รับผนึกสายเลือดของเจ้าโดยตรง จริงๆกล่าวอย่างภาคภูมิใจว่า มันจะง่ายขนาดนั้นงั้นเหรอ อย่าลืมว่าครั้งหนึ่งข้าเคยเป็นจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งและพลังที่ข้าทิ้งไว้ในเสาจักรพรรดิมันจะง่ายเหมือนกับการรับผนึกของข้างั้นเหรอ ผนึกของท่านจะเพิ่มขึ้นถึงระดับสูงสุดของระดับที่สิบเอ็ดเมื่อท่านดูดซับพลังที่นี่และมันจะไม่ด้อยไปกว่าสายเลือดระดับสุดยอดของท่าน แต่ท่านยังสามารถรับการพัฒนามาด้วยพลังของข้าได้อีกด้วย ข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดคือท่านสามารถใช้มันได้โดยตรง ความสามารถในการปิดผนึกของข้า ความสามารถในการคัดลอกของข้าไม่สำคัญสำหรับท่านมากนัก ข้าจะส่งต่อพรสวรรค์ในการปิดผนึกทั้งหมดให้กับท่าน พรสวรรค์ในการปิดผนึกของข้าเป็นทักษะทางจิตวิญญาณในแง่หนึ่ง นี่คือสิ่งที่ข้าสามารถทำได้รากฐานของการเป็นจักรพรรดิอันดับที่หนึ่งในความเป็นจริง มันมีประสิทธิภาพมากกว่าการคัดลอก ท่านจะเข้าใจว่าเวทมนต์ของผนึกของข้าหลังจากที่สืบทอดผนึกของข้าด้วยสิ่งนี้ท่านจะไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างผนึกสายเลือดต่างๆในร่างกายของท่านอีกต่อไป และอื่นๆอีกมากมายนอกจากนี้มันยังเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับท่านในการเป็นจักรพรรดิในอนาคต เอาละตกลง ถังซานไม่ได้แสดงความสุภาพอะไรมากมายต่อจริงๆแต่นั่งลงกับที่โดยคุกเข่านั่งขัดสมาธิจริงๆเดินไปหาเขาและนั่งลงค่อยๆกางแขนออกฝ่ามือหงายขึ้นในลักษณะดึงทันใดนั้นคริสตัลที่อยู่รอบๆก็ระเบิดออกมาทันทีและความสว่างไสวที่พรั่งพรายก็ส่องสว่างไปทั่วโลกจิตสำนึกทางจิตวิญญาณอันเข้มข้นหลั่งไหลเข้ามาและล้างชำระล้างเหมือนพายุชำระล้างจิตสำนึกของถังซานความรู้จำนวนมากยังคงถูกส่งไปพร้อมกับผนึก ถังซานเริ่มรู้สึกถึงพลังที่แท้จริงที่เป็นของจริงๆร่างของถังซานบนเสาจักรพรรดิคริสตัลเริ่มเปล่งประกายแสงเจิดจ้าราวกับคริสตัล ราวกับว่าเขาได้กลายเป็นประติมากรรมบนเสาจักรพรรดิคริสตัลเช่นกัน เสาจักรพรรดิก็เปล่งแสงใส ราวกับคริสตัลออกมาชำระล้างร่างกายของถังซานอย่างต่อเนื่อง จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงได้ลุกขึ้นจากพื้นแล้วในขณะนี้ มีจักรพรรดิคนหนึ่งอยู่ข้างๆเขาร่างกายทั้งหมดถูกห่อหุ้มด้วยเสื้อคลุมสีดำแต่รังสีแห่งความเย็นชาอันรุนแรงออกมาเทียนหยางเจ้าคิดว่าคริสตัลจะเปลี่ยนไปพร้อมกับพลังของเขาหรือไม่ ข้ารู้สึกเสมอว่าเธอทรงพลังมากและไม่อาจที่จะตายได้ง่ายๆ จักรพรรดิที่หายใจเย็นๆที่อยู่ข้างเทียนหยางเทียนจริงนั่นก็คือจักรพรรดิตี้หยินนั่นเอง เทียนหยางเทียนจริงส่ายหัวและพูดว่ามันยากที่จะพูด ท้ายสุดแล้วเธอมีชีวิตอยู่มา สามพัน ปีแล้ว แม้ว่าความแข็งแกร่งของเราจะแข็งแกร่ง แต่กาลเวลานั้นโหดร้ายมาก สิ่งที่เราทำได้คือยืดอายุพลังชีวิตของเรา เธออยู่ท่ามกลางจักรพรรดิทั้งหมดแล้ว เธออยู่มาเป็นเวลานานที่สุด ข้าไม่เชื่อจริงๆว่าเธอมีวิธีอื่นในการฟื้นคืนชีพ เวลาเป็นพลังที่น่ากลัวที่สุด และการชำระล้าง สามพัน ปีนั้นไม่ง่ายเลยอย่างนั้น เจ้าและข้าควรจะร่วมมือกัน พลังงานหยินและพลังงานหยางของเราเสริมซึ่งกันและกัน และมันยากที่จะพูดว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้ สามพัน ปีในอนาคตหรือไม่ยิ่งไปกว่านั้น เธอก็เป็นเพียงความแข็งแกร่งของเธอเอง ข้ายอมรับว่าเธอแข็งแกร่งมาก แต่ถ้าพูดว่าเธอสามารถต้านทานเวลาได้หรือไม่ เธอก็ทำไม่ได้ แม้ว่ามันจะเป็นบรรพบุรุษต้นไม้ในที่สุด มันก็เลือกที่จะผสานเข้ากับสวรรค์และโลกในตอนแรก มันควบคุมพลังชีวิตของทั้งมิติ และมันไม่สามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้ มันไม่สามารถเป็นจริงได้ในการฟื้นคืนชีพ แม้ว่าคิดตันเธอจะทรงพลัง แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับบรรพบุรุษต้นไม้ เอาละไปกันต่อเถอะท้ายสุดแล้ว บรรพบุรุษต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตเดียวที่มีศักยภาพในการสร้างอาณาจักรนิรันดร์ ตกลง เอาละ เจ้ารู้สึกยังไงกับเจ้าหนูน้อย จากเผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองคนนี้บ้าง มันรู้สึกดี ดีกว่าที่ข้าเคยตัดสินใจไว้เสียอีก พลังงานชีวิตที่เขาเพิ่งปลดปล่อยออกมานั้น เกินระดับพลังชีวิตของบรรพบุรุษต้นไม้ที่ข้ารู้สึกกับบรรพบุรุษต้นไม้ การฟื้นตัวของบรรพบุรุษต้นไม้ในครั้งนี้ เขาต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และในเวลาเดียวกัน มันก็ทำให้เขามีพลังมากมาย ที่เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทองทั่วไปไม่มี ข้าคิดว่าความคิดที่เป็นกลาง ที่เขาเสนอมาอาจเป็นเจตจำนงของบรรพบุรุษต้นไม้ ด้วยวิธีนี้เท่านั้น เผ่าพันธุ์ต้นไม้สีเงินสีทอง จึงเป็นสมบัติล้ำค่าและเผ่าพันธุ์ที่ไม่เก่งเรื่องการต่อสู้ ก็มีแนวโน้มที่จะดำรงอยู่ได้ดีกว่า ตราบใดที่เจ้าคิดว่ามันดี ข้าเชื่อในการตัดสินใจของเจ้า ขณะที่เขาพูด เขาก็เหยียดฝ่ามือสีขาวออกและกดมันลงบนฝ่ามือของเทียนหยางเทียนจริง รัศมีจางๆปรากฏขึ้นทั้งสอง ทำให้ลมหายใจของพวกเขาดูเหมือนจะลึกขึ้น ในทวีปนางฟ้าตอนนี้ มีจักรพรรดิแปดคนในเผ่าพันธุ์ปีศาจ และหกคนในเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ จักรพรรดิสิบคนจากสิบสี่คน อยู่ที่ราชสำนัก โดยเฉพาะในด้านของเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ เขาอยู่ที่นี่ครบแล้วทั้งหกคนอยู่ที่นั่น ในฝั่งของเผ่าปีศาจ จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงผู้ยิ่งใหญ่ก็อยู่ที่นั่น และราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่คนอื่นๆก็อยู่ในเมืองหลักของตนเองในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กำลังอยู่บนเสาจักรพรรดิของเขาเองและเขากำลังจ้องมองถังซานบนเสาจักรพรรดิคริสตัลด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อมองไปที่ร่างสีน้ำเงินเขามักจะมีความรู้สึกแปลกๆอยู่เสมอที่มีความรู้สึกคุ้นเคยเล็กน้อยณที่เมืองเคอรีรัศมีสีเงินจางลงและเหมยกงจือก็สิ้นสุดวันฝึกฝนของเธอ นับตั้งแต่การหลอมรวมสายเลือดของฟีนิกซ์ไฟอมตะฐานการฝึกฝนของเธอก็ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วความเข้าใจในอวกาศความเข้าใจในการเกิดใหม่และอมตะของนกฟีนิกซ์ไฟอมตะก็เพิ่มขึ้นทุกวันแต่ทว่า เธอดูเบื่อเบื่อหน่อยในช่วงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะว่าผู้ชายคนนั้นไม่ได้กลับมาเป็นเวลานาน เธอไม่รู้ว่าเขากำลังยุ่งอยู่กับอะไร ยิ่งกว่านั้นวันแห่งการต่อสู้หาคู่สำหรับเธอก็กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสเมื่อวานซืนได้นำข้อความมาบอกเธอครั้งนี้เนื่องจากมีเผ่าพันธุ์มากมายเข้าร่วมในการแข่งขันแม้แต่เผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณของอาณาจักรภูตวิญญาณก็มาเข้าร่วมด้วยดังนั้นราชสำนักหวังว่าเธอจะไปที่ราชสำนักและดำเนินการต่อสู้ในราชสำนักได้ แน่นอนว่าเหมยกงจือไม่ต้องการดังนั้นเธอจึงปฏิเสธโดยตรง เธอรู้ดีว่าในเมืองเคอรีถังซานสามารถแสดงความแข็งแกร่งที่สุดของเขาได้สถานที่แห่งนี้อยู่ติดกับทะเลแม้ว่าจะมีอันตรายถังซานก็สามารถใช้พลังของมหาสมุทรสีน้ำเงินอันไร้ขอบเขตเพื่อที่จะหลบหนีได้แต่ในราชสำนักนั้นยุ่งยากมากและการมีอยู่ของจักรพรรดิจำนวนมากก็เป็นปัญหาใหญ่ที่สุดเมื่อครั้งที่แล้วที่ถังซานกลับมาเขาบอกว่าจะเข้าร่วมการแข่งขันหาคู่ด้วยแต่เขาก็ปฏิเสธที่จะอธิบายถึงสิ่งต่างๆและบอกว่ามันเป็นความลับเพื่อซ่อนจากผู้คนและตอนนี้เขาไม่ได้กลับมาเป็นเวลานานแล้วเมื่อเขากลับมาข้าจะต้องจัดการกับเขาอย่างดีแน่นอน ขณะที่เธอกำลังคิดอย่างดุเดือดเธอก็อดคิดถึงเรื่องนี้ไม่ได้ ทำไมเขาถึงไม่กลับมามีอะไรเกิดขึ้นกับเขาหรือไม่เมื่อไม่นานมานี้เธอได้ยินมาว่ามีเหตุการณ์ใหญ่เกิดขึ้นในอาณาจักรภูตวิญญาณ แรกจักรพรรดิคนหนึ่งก็เสียชีวิต การตายของจักรพรรดิคิงคองวัชระจะเป็นการโจมตีครั้งใหญ่ต่ออาณาจักรภูตวิญญาณอย่างแน่นอนนอกจากนี้ยังทำให้การแข่งขันเพื่อชิงบัลลังก์ของจักรพรรดิคนต่อไปนั้นเข้มข้นมากขึ้น แน่นอนว่าเธอก็โหยหาการเป็นจักรพรรดิเช่นกันยิ่งไปกว่านั้นเธอรู้สึกอย่างเลือนลางว่าเศษความทรงจำกำลังถูกรวบรวมอยู่ในใจของเธออยู่เสมอ เมื่อจิตสำนึกทางพระเจ้าพัฒนาขึ้นเมื่อความสัมพันธ์กับดาบเทพอสุราใกล้ชิดกันมากขึ้นความรู้สึกนี้ก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ